วันนี้เรามาส่งเป็ดไข่นะครับ อันนี้บ้านยังเสีย
บ้านหนองเตือน
บ้านหนองตื่น
ครับ
ตำบล
ตำบลขวาว
ขวาว
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ นี่นะครับเป็ดไข่ที่เรามาส่งวันนี้นะครับ ตรงนี้เป็นคอกเป็ดบาวารีเนาะ
ครับเป็ดเนี่ย
คอกเป็ดเนื้อนะครับ เพิ่งจับไปไม่กี่วันนี้
เอามาไว้ก่อนสำรอง
เอานี้เอามาสร้างรายได้รายวันนะ
เดี๋ยว
มีกำไรบ่ก่ะ
มี
มียุนมาครับ
ครับ
เป็ดเนื้อชุดนี้เราส่งไปลงเชือดนะครับ แล้วผมไม่ได้เข้ามานะครับวันนั้นผมไปส่งเป็ดไข่อยู่ ก็เลยไม่ได้เข้ามาถ่ายคลิปให้ดูที่สำคัญที่ผมไม่อยากถ่ายคลิปเป็ดเนื้อตอนนี้คือเรา
มีครับ
เหมือนกับยังไงอะยอดจองลูกเป็ดมันไม่พอจริง ๆนะครับ ถ้าเกิดผมมาถ่ายบ่อยๆ ก็จะมีคน ทักหรือโทรมาถามซื้อลูกเป็ดเยอะ แล้วก็บางครั้งอ่ะ ถ้าเกิดเราไม่ให้เราก็โดนบ่นโดนว่า พ่อเข้าใจเนาะเรื่องลูกเป็ดเนาะ
เข้าใจแม่นครับ
เจ้าก็เอายากกันเนาะ
ฮะ
เจ้าก็เอายากกันเนาะ
โอ้โดนครับผม
เจ้าก็ทาโดนเนาะนั่นแหละผมก็เลยบอกกล้า
โดนครับ
อยากขายหลาย ไม่ใช่ว่าเราการเคลื่อนไหวของเป็ดเนื้อเราไม่มีนะครับ เราเคลื่อนไหวอยู่ตลอดแต่ คือเราไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้อะไรมากนะครับ เพราะว่า ตอนนี้เราเอาข้ามสป.ลาวเดือนละ3 รอบ และอยู่ในไทยแค่รอบเดียว ขามเล่าอันจังมืออื่นผมขาม 6,000 ตัว
ครับ
กะบ่พอ
บ่พอ
แม่น เพราะว่าเขาขามไปเวียงจันทน์นี่คือตลาดเป็ดเนื้อเขาบ่ได้ไปหัน เขาก็เลยลุกไปเขาเลี้ยงเลย
โอ้
นี่นะครับ ตรงนี้มีทั้งไก่ชนมีทั้งวัว มีทั้งเป็ดเนื้อ ใครที่อยู่แถวละแวก บ้านหนองตื่นนะเนาะ
แม่นครับผม
บ้านหนองตื่นตำบลขวาวนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเนาะอยากจะกินไข่เป็ดสดๆใหม่ๆ
เมือง
หรืออยากจะดูไก่ชนนะครับ ลองเข้ามาที่นี่ดูนะครับ หรืออยากจะได้วัวเนื้อนะครับ ราคาค่อนข้างย่อมเยาเบาๆนะครับ ก็ลองโทรเข้ามาคุยกันดูเนาะผมขอเบอร์ไว้นะฮะจะมีคนอยากไปเขามากินไข่เป็ดกินอย่างน้ำ
099
099
447
447
0364
0364 หรือจะโทรมาสอบถามเรื่องเป็ดเนื้อก็ได้นะครับ
ครับผม
โทรมาสอบถามเรื่องเป็ดเนื้อว่ามีกำไรไหมว่ามันน่าทำไหมนะครับ ลองโทรเข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ใครที่ เห็นคลิปนี้แล้วเนาะลองโทรเข้ามาพูดคุยกันดูว่าการเลี้ยงเป็ดเนื้อเนี่ยมันมีกำไรหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ว่า วังหันลงไปตัวครับวังหันลงไปตัว
1,600
1,600 ตัว ลงเป็ด 1,600 ตัว เหลือพ่อได้ใส่แน่บ่
เหลือครับผม
เหลือแต่ว่าลงทุนหนาตกใจบ่
ออกตัวแรง ต้องทำใจครับ แรกๆออกตัวแรง
คือทำใจเลยเนาะว่ามันใส่ทุนหลายเนาะ
แม่น แม่นครับ
ก็คืออยากจะบอกพี่น้อง FC พี่น้องเกษตรกรนะครับว่า เป็ด มันใช้ทุนเยอะเป็ดเนื้อนะครับผมถึงไม่กล้าจะพูดคุยอะไรกับใครมากมายนะเพราะคนที่จะมาทำเป็ดเนื้อต้องมีทุนจริงๆเนาะ แล้วก็ เรื่องการซื้อการเอียงกับผมนี่ก็คือง่ายๆปะ
ง่ายๆครับ
มั่นใจอยู่เนาะ
ถึงวันก็จับ
ถึงมันก็จับเนาะแต่พ่อไปได้อยู่เนาะในเรื่องตลาดเรื่องยังเนาะ
คือจริงๆไอ้ผมเฮ็ดมาแล้ว2รอบเนาะ
ครับผม
กับทอมเนี่ยกับเสี่ยทอมเนี่ยทำแล้ว2รอบ
ครับ
ทำช่วงแรกโควิด ช่วงนั้นเนี่ยโอ้ นึกว่าสิได้ ขาเป็ดกินแล้ว800ตัวนะครับ
<laughs> ครับ
แต่ว่าก็ยังจับอยู่ ก็ยังมาจับอยู่ช่วงโควิด
ครับ
ช่วยๆกันไปเนาะแต่รอบนี้ก็ลงเยอะแล้ว
ลงเยอะ
รอบหน้าก็น่าจะเยอะ
<laughs> ก็ยังมั่นใจอยู่ว่า
อะ ครับอาหารพร้อม
อาหารลงไว้แล้วเนาะ
อาหารลงไว้เรียบร้อย
นี่นะครับที่นี่ลงอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับคอกเราก็ทำง่ายๆนะครับเนี่ยคอกเราก็ทำง่ายๆไม่ต้องไปทำอะไรดิบดีนะครับ
10 ล้อหนึ่ง ครับผม
ให้พี่น้อง FC พี่น้องเกษตรกรท่านได้ดูได้ชมนะเอาไปดัดแปลงเปลี่ยนแปลงเป็นความคิดเป็นแนวคิดของตัวเองนะครับไม่ต้อง เอาไปทุกอย่างเอาไปสรุปเป็นแนวคิดของตัวเอง
คืออันนี้ผมเฮ็ดตามสโลแกน เก็บเงินไว้ซื้ออาหารแม่นอีหลี
แม่นครับ คือคอกเราเนี่ยบ่ต้องไปโวกันเลยเรื่องในเรื่องหรูหราความงามความโก้หรูบ่ต้องไปโวเลยคือเก็บเงินไปหาซื้อให้มันกินอย่างเดียว
แม่น บ่ครับ แม่นครับอาหาร
ครับ แล้วที่สำคัญนี่คือต้องกันหมาให้ได้
แม่นครับแค่นั้น
ถ้ากันหมาได้ก็คือมีกำไรแต่ถ้าหมาขาบไปกินหลายตัวก็คือไปน้ำหมาหลายตัว
หมาเจ้าของ
<laughs> นี่นะพี่น้อง FC พี่น้องเกษตรกรได้ดูได้ชมนะครับ
อันนี้รายวันครับภรรยาทำรายวัน
อันนี้เป็นตัวสร้างเงินรายวันนะครับก็คือเป็ดไข่เนาะ
เป็ดไข่
ใครที่สนใจเป็ดไข่ก็โทรมาแล้วกันเนาะ 0872282121 ส่วนใครที่อยากจะคุยเรื่องเป็ดเนื้อไก่ชนวัวขุนนะครับโทรมาคุยกับที่นี่ได้เลยตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับหรืออยากกินไข่สดๆใหม่ๆก็ลองโทรมาคุยดูนี่นะครับเป็ดมาถึงก็เกี่ยวกันหยอกกันอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ไข่เลยนะครับ เพราะหันก็เห็นไข่อยู่ในนั่นอยู่เนาะเห็นไข่อยู่ใน
แม่นแม่นครับมีไข่ครับ
มีไข่อยู่นะครับ โอเคนะครับทีนี้ก็ทำประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมต้องไปต่อไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ